ครับ สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี เพจอาชีพฟูลไทม์ Forex นะครับผม นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นวันตลาดปิดนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ กันยา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ มาดูความสามารถของตัว Robot คริปโตที่ Bitkub กันบ้างนะครับ อ่านะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือเป็น portfolio นะเริ่มจาก ทุนสะสมมานะครับ ต้องต้องบอกว่าเป็นทุนสะสมมาจากเป็น จาก หลักพันนะฮะพันบาท แล้วก็เติมเข้ามาเรื่อยนะครับ แต่ว่าก็มี take กำไร ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็คือ เป็น ออเดอร์นะฮะนี่ครับออเดอร์ที่ Robot เขา take นะก็ ดูกัน คร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว Robot นะครับ เขาเป็นคน ซื้อนะครับ แล้วก็ขายนะทั้งหมดเลยนะครับ โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉพาะตัววันนี้นะครับ ว่าตัว robot เขา ทำงานยังไงบ้างนะครับสำหรับตลาดวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบหกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง นี้กันเลยนะครับ <coughs> นะครับ จะขอไล่ดูเฉพาะวันนี้ก่อนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับอ่า หนึ่งหน้าสามแล้วน่าจะ มีหน้าที่สี่นะครับอ่ะเนี่ยถึงหน้าที่สี่นะครับ วันที่ยี่สิบหกก็ อันแรกก็จะเป็นเรา deposit เข้าไปนะ อ่ะนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการซื้อละนะครับ ซื้อที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อที่หนึ่งร้อยนะครับ ซื้อ นะซื้อหนึ่งร้อยนะซื้อหนึ่งร้อยนะครับ อ่าตัวนี้จะมีการคำนวณซื้อเพิ่มอ่าก็จะมีการเพิ่มมากกว่าหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็นระบบที่ตาม logic ที่ Robot คำนวณ เซตไว้แล้วนะครับอ่ะแล้วคราวนี้จะมีออเดอร์ที่ขายออกมานะช่วงเช้านะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับกำไรตัวนี้จะอยู่ที่หกบาทแล้วนะ อ่ะเอาเป็นจำนวนเต็มแล้วกันเนาะนะจะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่าหกบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะบวกตัวเลขไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ว่าเขา take กำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีการซื้อตัวนี้เข้ามานะครับอ่าร้อยยี่สิบนะครับ อ่า กำไรที่หกบาทแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหน้าที่สามกันเลยนะครับ อ่าก็ หน้าที่สามนะครับก็ ก็จะมีการซื้อที่ร้อยซื้อที่ร้อยนะครับของตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีการเทคขายนะตอนเที่ยงนะครับก็ตัวนี้นะครับเพิ่มมาอีกห้าเมื่อกี้เรา ได้หกบาทแล้วนะครับก็หกบวกห้านะครับ ก็เท่ากับสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าเรา ก็ซื้อต่อซื้อต่อเนื่องนะครับทีละร้อยทีละร้อยนะครับ บอทก็ซื้อทีร้อยทีร้อยทีร้อยไปนะครับอ่า อันนี้เราเทคได้สิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ ที พี นะครับเดี๋ยวเราจะบวกไปเรื่อยๆนะครับผม อ่านะครับ หน้านี้นะครับเทคได้สิบเอ็ดบาทนะครับ หน้าที่สองนะก็ เวลาก็เดินมาตอนช่วงบ่ายสองแล้วนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับเขาก็เทคซื้อนะครับ ซื้อไปนะครับซื้อร้อยยี่สิบนะครับก็คือ ตามการคำนวณของ robot นะครับ ซื้อไปนะบ่ายสองถึงบ่ายสามนะก็ราคา ก็จะ ซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ เรา ที พี ได้สิบเอ็ดบาทแล้วนะครับเรามาดูหน้า หนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่วงเย็นละนะฮะ อ่ะนะครับ อของเดิมนะฮะเรา ที พี สิบเอ็ดบาทนะครับบวกกับตัวนี้นะครับ ที่หกบาทนะครับเรา เทขายได้ตอนสี่โมงเย็นนะครับ ก็หกก็เป็นอะไรครับก็สิบเจ็ดบาทแล้วนะครับ อ่าสิบเจ็ด ตัวนี้เทขายมาได้ตัวนี้จะเป็นทุนซื้อสองช็อตนะคือซื้อสองร้อยนะครับก็คือซื้อร้อยแล้วก็ซื้อร้อยยี่สิบนะครับก็คือส่วนต่างก็คือสิบสามบาทนะครับ อ่าสิบสามบาทบวกกับตัวนี้นะครับสิบเจ็ดบาทนะครับ อ่าก็ อ่าบวกสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็น อ่าสามสิบบาทแล้วนะครับอ่าสามสิบแล้วก็มา เทขายตัวนี้อีกนะฮะอีกสี่บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสามสิบสี่บาทนะครับ อ่า นะครับอ่าแล้วก็จะมีการซื้อนะครับซื้อซื้อนะครับตอนนี้ก็จะมีการเทขายนะช่วงค่ำหัวค่ำนะครับก็ อีกสี่บาทนะฮะก็ตัวนี้ก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ ก็บวกกับอีกสี่ก็เป็นสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดบาทนะครับอันนี้ก็ ขายอีกนะครับ ได้มาอีกสี่บาทก็เป็นสี่สิบสองบาทแล้วนะครับ อันนี้ก็เทขายอีกก็สี่บาทนะครับก็เป็นสี่สิบหกบาทแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เรา เททำกำไรขายอยู่ที่ สี่สิบหก บาท อยู่ที่ บี เอ แอล นะครับ บี เอ แอล นะครับ อ่าอันนี้นะครับก็คือ สี่สิบหก บาทนะครับ คราวนี้ก็มาขายตอน สองทุ่มสิบสี่ นั่นก็คือเมื่อไม่นานตรงนี้นะอันนี้ สองทุ่มสี่สิบสี่ นะครับเนี่ยเวลาตรงนี้นะครับก็ บวกไปอีก ห้า บาทนะครับอ่าบวกอีก ห้า ก็เป็น ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับอ่าอันนี้ก็คือ ที พี ของวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ อ่า นะครับก็เอ่อก็เปิดดูช่วงสายๆนะแล้วก็มาเปิดดูตอนหัวค่ำเลยนะครับแล้วก็ มา ทำวิดีโอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนะว่า robot ทาง ชีฟูลไทม์ Forex และคริปโตนะครับทำความสามารถของวันนี้แบบไหนนะครับเพื่อจะได้ไปประเมินกันได้ว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะ Asset จะโตไปแบบไหนนะครับถ้าเรา take ได้มากกว่าครั้งละร้อยนะครับอันนี้ก็ take ครั้งละร้อยนะครับแล้วก็ระบบก็คำนวณเพิ่มขึ้นไปให้นะอยู่ที่เราเซตอันนี้ต้อง consult กันนะครับ อ่านะครับสำหรับ วันนี้นะครับเรา สรุปก็คือ ที พี นะฮะ ที พี ของ วันนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ อ่านะครับ วันที่ ยี่สิบหกนะฮะ กันยานะครับ วันเดียวนะครับ ก็ได้มาก้อนนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ robot นะครับก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับก็มีการซื้อขาย ไปเรื่อยๆคราวนี้ก็จะเป็นโหมดของการจะเข้านอนแล้วนะครับก็คงปล่อยให้ตัว robot นั้น ทำงานไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ไม่ต้องไปรบกวนเขานะครับก็เหมือนกับเราจ้างพนักงานมาแค่ เดือนละหลักห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับก็ ถ้าทำธุรกิจอย่างอื่นนะจ้างพนักงานคนหนึ่งก็ตกไป หกพัน ถึง หลักหมื่นนะฮะ นะครับต่อเดือนแต่ว่าเรา ทำ Excel ที่ ลดต้นทุนนะฮะก็หนึ่งเดือนหนึ่งก็ คิดค่าไฟค่าอะไรหมดแล้วก็ตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเราก็สร้างตัวเอ่อ Excel นะฮะ สร้าง Asset ให้จากก้อนเล็กๆนะฮะให้มันขยายไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อ ให้หน้าตัดเรานั้นนะครับเติบโตได้ทั้งทุนและกำไรโดย ใช้ตัว robot นะครับ ใช้ robot อ่า รัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับ อ่า เท่ากับผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ เอ่อ ก็ ประมาณการนะ ถ้าเป็นตลาดช่วงที่ดีๆกว่านี้ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ แต่ถ้าเป็นตลาดช่วงที่เอ่อ drop ลงนะ ก็อาจจะทำได้น้อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ Access ในการเริ่มต้นว่าใคร Access เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้ก็เริ่มต้นจากมาจากตัวหลักพันนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ให้ แง่คิดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ส่วนการลงทุนต่างๆก็ให้ เอฟ ซี นั้นได้ศึกษาความเสี่ยงต่างทุกด้านนะครับผม เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ